Jayasiddhi dhanaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. ป้ามาเทเลยก่อน
ขอตุ๊ ขอตุ๊ อันนี้น้องเอานะตุ๊เนาะ
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
นั่งยองคอ
ตามไหนก็
นั่งยองคอก็ได้ค่ะ
สักครู่นะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตรงไหนคะตุ๊
เอาไปตี้จุดตี้พระเจ้าทันใจ
พาขาพาแขนนะ จนเลยค่ะ
มาเลย
ค่ะ ค่ะ ขอก่อน ขอเวลาที่ละลาเด้อ พอดีน้องเอาเขา
ซ้ายก็รวย ขวาก็รวย
แม่
ปวดขนาด
เป๋นมานี่กี่ปี๋แล้ว
ถึงแต่ว่าจน
เป๋นหยังเจ้า บ่ได้รีบ เพราะว่าเฮาเกิดวันนี้เฮาต้องรวย จุ่มๆ เนาะ อันนี้ไม่ได้มาจุ่มๆ เย็นๆ นะ
ดีว่าให้คนเยอะ
แต่ว่าดีกว่าเจ้า เยี่ยมคนไปตั้งของ ถ้านั้นดูกั๋นแล้วก็ คนจะล็อก
ก็จอดอยู่มาจนข้างหลัง
อันนี้เขาดิ้ว
จับพอดีแล้ว เป๋นโอกาสเนาะ
โอกาสของจับพอดีนะ มาเจอกั๋นนะ
ถูกครับ
เอาใส่สีกันนะ สด
ด้วย
สดใสกั๋น
มองไม่เห็น จอดอยู่แล้วเขาจนข้างหลัง นอนโรงพยาบาลตั้งสองคืน รถจอดอยู่ตรงไหน
เข่าไม่ดีนั่งไม่ได้นะครับ เข่าไม่ค่อยดี
แล้วก็กำลังไปส่งแฟนผมบ้านเนาะ
ค่ะ
เขามาจนตรงก้น
เขาจนตรงก้น ขนาดหน้าลงอะ
ได้กับได้กับแป้ง
นี่ครับ นี่นะ อันนี้ผ่านมา 5-6 ปี๋แล้วเลย อันนี้ครับ
เอาเหล็กใส่
ใส่
ใส่อยู่
แต่ตรงแขนมันปวดไหมอะ
สิบไอ้
แต่แขนส่วนใหญ่เขาจะเอาออกแล้วแขน
ใส่เหล็กนี่ผมก็พาเขา
เอาออกก่อน
เขาเอาออก
แต่นี่จะเอาแขนขาไม่ใช่ เอาขา
คือกำลังไปส่งแฟนผมบ้านเนาะ ประมาณสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วหมู่นั่นคล้ายๆ ว่า ครั้งแรกเขา แล้วพอดีว่าเอาผมถูกครับ อยู่ ครั้งแรกจะปล่อยเรื่องนั้นนะ
เขาต้องฟ้องก่อน
ฟ้องครับ ผมใจ๊ทนายอยู่นะ
เขาต้องเสี่ยงกับทนายก่อน
เสี่ยงครับ
แล้วมาแปลงก่อน
ตอนแรกผมเสี่ยงอยู่
ร้อยละ 10
ถึง เสร็จแล้วเสี่ยงอยู่ประมาณ 40,000 50,000 เนาะ ประมาณนี้
แต่ทนายน่ะ
ครับ
แล้วเขา
ได้ได้
ฮะ
แล้วเขาฟ้องมาแต่ไหนคะ
คือทนายผมจัดการ